สวัสดีครับผมยุ่งนะครับพีรวิทย์พึ่งไทยนะครับผมเคยเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ HIP Marketing นะครับแต่ปัจจุบันนะครับผมได้มาสมัครเป็นพนักงานฝ่าย Content Marketing เต็มตัวแล้วครับ ตอนฝึกงานนะครับผมก็มาฝึกตำแหน่ง Content Writer นะครับก็ตอนแรกก็ไม่มีความรู้อะไรเลยก็อยากที่จะเข้ามาลองเพราะว่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับก็ได้พี่รุจิที่เป็นพี่เลี้ยงของผมนะครับเขาก็ได้สอนผมหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับนู่นกับนี่ที่ผมไม่เคยรู้นะครับก็ทำให้ผมได้เขียนเป็นแล้วก็สามารถเอาไปลงเพจเอาไปใช้ได้จริงนะครับ ได้ความรู้ตอนฝึกงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับว่าได้ความรู้มากมากเลยครับเพราะว่าจากที่เป็นเด็กที่แบบเขียนคอนเทนต์ไม่เป็นไม่รู้สัดส่วนไม่รู้วิธีการเขียนไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงเลยครับแต่ก็ได้พี่ๆเขาก็ช่วยสอนจนทำให้ผมได้ลองเขียนจริงๆลองเอาไปใช้จริงๆครับครับผม ถามว่าทำไมมาสมัครงานที่นี่ใช่ไหมครับก็ผมมาฝึกงานที่นี่ด้วยข้อแรกเลยนะครับข้อ2ผมผูกพันกับที่นี่ไปแล้วแล้วก็ข้อ3คือที่นี่เขาเปิดรับพอดีแล้วทีนี้ผมก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่จะได้ทดลองทำงานจริงๆผมก็เลยมาลองสมัครดูแล้วก็เขาก็รับพอดีเลยครับ ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับผมกลับมาทำงานตำแหน่งเดิมตำแหน่งที่ผมเคยฝึกก็คือฝ่ายคอนเทนต์ครับ สำหรับงานที่ทำอยู่นะครับเกี่ยวกับในชีวิตประจำวันยังไงก็คือทำให้ผมต้องติดตามข่าวสารทุกวันแล้วก็ติดตามเทรนด์ต่างๆที่แบบว่าต้องทำตามให้ทันกระแสครับเพื่อที่จะได้เอาเรื่องพวกนี้มาเขียนเพื่อที่จะได้มีอะไรใหม่ๆให้คนที่อยากอ่านนะครับ ในความคิดของผมอะครับว่าคอนเทนต์ยากไหมก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินนะครับเราต้องอาศัยประสบการณ์ที่เรามีแล้วก็คำพูดคำอ่านคำเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะมาใช้ในการเขียนคอนเทนต์ว่าคอนเทนต์นี้ควรใช้คำแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยครับเพื่อที่ให้คนอ่านเขาได้เข้าใจคำที่เราเขียนไปอะครับ ก็ถามว่าทำสายงานนี้ดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่ายุคนี้มันเป็นแบบยุคโซเชียลเป็นคนเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่าใครๆเดี๋ยวนี้ก็เล่นโซเชียลครับเพราะว่าทำให้งานในสายงานนี้ครับเขาต้องการคนที่มาทำงานพวกนี้ครับเยอะมากๆก็ใครที่สนใจก็ลองเขียนดูลองไปศึกษาดูครับใน Google ครับมีให้หมดเลยครับอยู่ที่ความขยันของเราด้วยครับ